สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ชุดไฟตัดหมอกนะครับของรถ Toyota Revo ปี 2020 นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นชุดไฟตัดหมอกครับ ของแท้นะครับเบิกศูนย์นะครับ <coughs> หนึ่งชุดมีอะไรมาให้บ้างนะครับหนึ่งชุดจะมีหนึ่งชุดสายไฟ นะครับ ชุดรัดสายไฟ cable tie นะครับ ชุดสวิตช์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ หลอดไฟตัดหมอก โคมนะครับโคมไฟตัดหมอกนะครับ เป็น LED นะครับ หลอดเป็น LED นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็น กรอบ ด้านนอกนะครับ ที่ติดอยู่กับกันชนนะครับ ตัวนี้ ซ้ายขวา นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากติดตั้งชุดไฟตัดหมอกเพิ่มนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทางช่องทางติดต่อด้านล่างตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ